คุณท่านที่คาดหวัง การจัดประชุมศิลปะการต่อสู้ขึ้นปีละครั้ง และนิกายศิลปะการต่อสู้ทั้งหมดจะส่งคนเข้าร่วม ข้าหวังว่าครั้งนี้เย่เทียนจะเข้าร่วมด้วย ข้าจะได้เก็บเกี่ยวโชคลาภของเย่เทียน เนื่องจากข้าอยู่ในอันดับที่15ของรายชื่อซิงหยุน คนอื่นบอกว่าคนในรายชื่อนี้ล้วนเป็นผู้ยิ่งใหญ่ทั้งหมดในโลก แต่เป็นไปได้อย่างไรอยู่ ปีหน้าจะเป็นเวลาที่ศาลาเทียนจีเปิด เมื่อนั้นจะเป็นเวลาที่ข้าจะทะยานขึ้นไปเหนือผู้อื่น นายน้อยซูมีคนบอกว่าเป็นเพื่อนท่านต้องการพบท่าน เพื่อนข้ามีเพื่อนกับเขาตั้งแต่เมื่อไร นักวิชาการหลิวตงฟาง พี่ซู ท่านยังจำหินหมึกนั้นได้หรือไม่ แน่นอนจำได้สิว่าแต่น้องหลิวมาทำอะไรนี่เหรอ ข้ามาที่นี่เพื่อขอความช่วยเหลือจากพี่ซู ข้าได้ยินว่าท่านอยู่ในอันดับรายชื่อของหยุน ขอโทษด้วยข้าไม่มีเวลา ไปเขาอยากจะช่วยเจ้ากันล่ะ โปรดช่วยข้าด้วยมีโจรหลุมศพต้องการขุดหลุมศพบรรพบุรุษของข้าในย่านศาลเมืองปักกิ่ง ข้าไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากขอร้องท่านอย่างไร้อย่างอาย ข้าจะไม่ให้ท่านช่วยฟรีๆอย่างแน่นอน แค่นี้เหรอ ใครจะสนล่าข้าได้รางวัลจากเจ้าหญิงมามากมายแล้ว เอ๋98 ให้เวลาเก็บเกี่ยวโซ่ของเจ้านี้แล้ว ในเมื่อเจ้าเรียกข้าว่าพี่ข้าก็จะช่วยเจ้าอย่างแน่นอน ขอบคุณพี่ซู ก่อนพระอาทิตย์ตกข้าจะรอที่ประตูเมือง แม้ว่าโอกาสจะดึงดูดแต่ข้าก็แค่เป็นปฏิปักษ์กับตระกูลวู่อยู่ ข้าออกจากเมืองพวกเขาจะลงมือไหม ข้ามีวิธีแล้ว ทำให้ราชนีอับอายและข้าหนึ่งในสมาชิกของตระกูลวู่เจ้าสารเลวเจ้ากล้าที่จะออกจากเมือง ตราบใดที่เจ้าตายข้าและตระกูลวู่ก็จะไม่ถูกกดดันอีก ดูเหมือนว่าเราจะดึกคืนนี้ ไม่ต้องกังวลพวกเขาอยู่ในหลุมศพของพวกเขาและไม่มีลูกหลานที่จะออกมาข้างหน้า นี่ไม่ใช่หลุมศพของบรรพบุรุษของเจ้าใช่ไหม พี่ซูขอโทษนั้นไม่ใช่หลุมศพของบรรพบุรุษของข้า เจ้าของสุสานนี้เป็นนักรบระดับ8ในหมู่บ้านของเราในช่วงชีวิตของเขา เขาอยู่คนเดียวและไม่มีลูกหลานข้าคิดว่าควรมีวัตถุฝังศพในสุสานของเขาดังนั้นข้าจึงกลายเป็นคนโลก ไม่คาดคิดว่าจะมีกลุ่มโจรสุสานมุ่งเป้าไปที่สุสานด้วยพวกโจรมีระดับ 8-9 ข้าไม่สามารถเอาชนะพวกเขาได้ เจ้านี่นะ พี่ซูท่านอย่าทำอะไรข้าเลยนะ ถ้าเจอสมบัติข้าจะให้สมบัติที่ดีที่สุดกับท่านเลย อะไรอยู่ตรงนั้นออกมาซะ ดูเหมือนจะถูกจับได้แล้วละ ก็แค่ลูกแกะสองตัว ไปตายซะ สั่งกล้า เพียงแค่สะบัดมือพี่ซูก็สามารถฆ่าโจรพวกนี้หมดเลยเหรอ ไม่ต้องตกใจหรอกไปกันได้แล้ว เยี่ยม 99 ดูเหมือนว่าจะมีโอกาสอันยิ่งใหญ่จะอยู่ในโลงศพนี้ พี่ซูข้าสัญญากับท่านไว้ว่าข้าจะให้สมบัติกับท่าน ท่านเลือกก่อนเลย แล้วสิ่งใดคือสมบัติแห่งโอกาสอันยิ่งใหญ่ หรือมันคือทั้งหมดนี้ หลิวมาดูกันดีกว่าว่ามีสมบัติอะไรบ้าง นี่คือวิชาดาบวู่เสิน พี่ซูนี่คือสมบัติระดับกลาง มันควรเป็นของท่าน วิชาดาบนี้เหมาะกับเจ้า เจ้าควรเก็บมันไว้ ค่าโชคไม่มีการเปลี่ยนแปลง แสดงว่าอันนี้ไม่ใช่ค่าโชคลาภของหลิวตงฟาง พี่ซูท่านสร้างใจดีกับข้ามากกว่าสันจริงๆ 36 ไม่ใช่สิ่งนี้เช่นกัน นี่คือเกราะป้องกัน ข้าไม่ต้องการมัน ดังนั้นเจ้าเก็บมันไว้เถอะ พี่ซูท่านสั่งใจดีกับข้าเหลือเกิน แม้ว่าท่านจะให้ข้าเป็นวัวเป็นม้า ข้าก็ยอม ทั้งสองอย่างนี้มันคืออะไรกันแน่ 36 พี่ซูท่านเก็บสิ่งนี้ไปเถอะ หากท่านเอาแต่ของธรรมดาพวกนี้ข้าคงจะนอนไม่หลับเป็นแน่ ถ้างั้นข้าจะเอาสิ่งนี้ไปละกัน ดูเหมือนว่าสิ่งนี้จะเป็นโชคของเขาสินะ 10 แดง พี่ซูสมบัตินี้ไม่มีมูลค่าและน้องชายละอายใจตัวเอง ต่อไปนี้ข้าจะจงรักภักดีต่อท่าน ไม่เป็นไรครั้งนี้ข้าสนุกมาก เจ้าสามารถขอความช่วยเหลือจากข้าได้หากเจอเรื่องแบบนี้อีกพี่ซูเป็นคนชอบธรรมข้าจะฝึกฝนให้หนักเพื่อเป็นแบบท่าน ขอบคุณท่านมาก ไม่เป็นไรข้ารอโอกาสที่จะได้พบเจ้าอีกนะ เจ้าเป็นตัวโชคลาภของข้า ข้าจะไม่ปล่อยเจ้าไปอย่างง่ายๆแน่ ทำไมไม่มีอะไรเขียน หรือต้องลอง บรรยากาศพวกนี้มัน นี่เป็นทักษะศักดิ์สิทธิ์กลืนกินเลือด วิชาอันตรายอย่างนี้โปรดระวัง เป็นบรรยากาศที่กดดันมาก ปรากฏว่าต้องฉีดพลังที่แท้จริงเข้าไปเมื่อนั้นจะเห็นวิธีการฝึกฝนขึ้น แล้วปรากฏว่านี่เป็นทักษะกลืนกินเลือด หลังจากฝึกฝนถึงระดับที่3ข้าจะกลายเป็นนักรบสวมเกราะ เมื่อถึงระดับที่5แล้วอัปเกรดเป็นทักษะโต้กลับได้ต่อให้โดนโจมตีกี่คนก็โต้กลับได้ เมื่อฝึกฝนถึงระดับ6สามารถฆ่าเทพได้ด้วยหมัดเดียวได้ หมัดเดียวฆ่าเทพได้เหรอ ในทวีปคิวซูมีวิชาที่เก่งขนาดนี้ด้วยเหรอ หากไม่ใช่ระบบข้าคงไม่สามารถได้วิชานี้มา ต้องการฝึกวิชานี้จริงหรือ การกลืนกินแก่นแท้และเลือดของคนอื่นเป็นสิ่งที่ดีจริงๆหรือ แล้วใครสนล่ะ แต่มันทำให้ข้าแข็งแกร่งก็พอ นี่ของสายฟ้าถัดสวรรค์เหรอ ดูเหมือนสวรรค์ไม่ต้องการให้ข้าฝึกฝนวิชานี้ ตอนนี้ข้าอยู่ระดับ8ข้าไม่สามารถทนรับถัดสวรรค์ได้แน่สารเลวในที่สุดข้าก็เจอเจ้า คนของตระกูลวู่หรือ ตอนนี้ข้าไม่สามารถเอาชนะเขาได้ต้องรีบส่งสัญญาณให้องค์หญิงมาช่วยข้าได้วางยันไว้รอบภูเขาเจ้าไม่สามารถส่งสัญญาณออกไปนอกภูเขาได้ ฮ่า ตอนนี้ยายองค์หญิงนั้นก็มาช่วยเจ้าไม่ได้อีกแล้ว เวรแล้วสารเลวเจ้าฆ่าหลานชายข้าแล้วทำให้ตระกูลวู่ของข้าต้องอับอาย ข้าจะฆ่าเจ้าแต่ข้าจะไม่ปล่อยให้เจ้าตายง่ายๆหรอกนะ ข้าจะค่อยๆทรมานเจ้าอย่างช้าๆ ผู้อาวุโสโปรดเมตตาข้าด้วยเถิด ข้าสามารถช่วยให้ท่านก้าวไปสู่อาณาจักรแห่งนิพพานได้สารเลวคิดว่าข้าจะเชื่อเจ้าหรือไง ไม่ ข้ามีมันจริงๆ นี่เป็นสิ่งที่องค์หญิงใหญ่ส่งมาให้ข้า เอามา สิ่งที่ยายองค์หญิงนั้นมีล้วนเป็นสมบัติ ไอ้สารเลวเจ้าคิดว่าสิ่งนี้เป็นของจริงหรือไม่ ข้าไม่รู้ นี่เป็นสิ่งที่องค์หญิงให้ข้ามา ฮ่าฮ่าตอนนี้ข้าอยากจะเห็นหน้ายายองค์หญิงนั้นนักว่ายายนั้นจะทำหน้ายังไงเมื่อเห็นสิ่งที่นางให้เจ้ามาอยู่ในมือข้า พลังงานที่แท้จริง มันคือความจริง เมฆทัดสวรรค์เหรอ สวรรค์จะมาแล้วข้าหนีก่อนดีกว่าเลวเจ้าจะหนีไปไหน หือ ข้าไม่ยอมหรอก ทัดสวรรค์ครั้งนี้มันเกิดขึ้นและผ่านไปอย่างรวดเร็ว ข้าไม่รู้ว่าเขาเอาชนะความทุกข์ยากได้สำเร็จหรือไม่ ดูเหมือนว่ามันจะล้มเหลว เกิดใหม่ชาติหน้าก็อย่าลืมเอาสมองไปด้วยล่ะ จะไม่โดนหลอกแบบนี้ ข้าต้องดูว่าวิชามีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่ นี่มันปรากฏขึ้นมาหมดแล้วหรือ ส่วนที่เหลือคงไม่ยากไปสำหรับข้า มาลองดู จะสำเร็จไหม เพื่อความปลอดภัยข้าต้องฝึกที่นี่ก่อน ในเมื่อเจ้ามาหาเรื่องข้า ข้าก็จะพาเจ้ากลับไปปักกิ่งเพื่อขอความยุติธรรมจากตระกูลวู่ของเจ้า ปักกิ่ง เติ้งเหวินกู สำนักงานรับเรื่องร้องทุกข์คดีต่างๆได้รับการจัดการโดยองค์จักรพรรดิเป็นการส่วนตัวและเจ้าหน้าที่ใดๆที่ขัดขวางพวกเขาจะถูกตัดสินลงโทษอย่างรุนแรง คุณชายซูนี่เองทำไมเขาถึงตีกลองเติ้งเหวินด้วยล่ะ เป็นเขาอีกแล้วเขาต้องการอะไร ฝ่าบาทข้าพระองค์ถูกกลั่นแกล้ง ซูเป้ยหลางเจ้าจงใจสร้างปัญหาหรือเปล่าถึงกล้าตีกลองแล้วยังไม่กล้าทำอะไรอีก ประชาชนทั่วไปได้รับความยุติธรรมอย่างไม่ยุติธรรมและแสวงหาความยุติธรรมเจ้ามีปัญหาอะไร ร้องทุกข์อะไรได้ตอนนี้บ้านเมืองก็สงบสุขประชาชนก็สงบสุข เจ้าจงใจสร้างปัญหาใช่หรือไม่ ราชินีมาแล้ว คารวะราชินี คารวะราชินี ราชินีวู่เจ้า ยอมรับคำขอนี้ในนามของฝ่าบาทผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ เจ้ามาร้องทุกข์เรื่องอะไร ราชินีโปรดทวงความยุติธรรมให้ข้าด้วย เดินมาข้างหน้าแล้วรายงานเรื่องของเจ้ามา ก่อนจะรายงานข้าอยากให้ท่านดูอะไรก่อน มีปัญหา เจ้าเด็กนี่จะสร้างปัญหาอะไรอีก นี่มันอะไรกัน ปรมาจารย์ระดับ3ก็ถูกเด็กคนนี้ฆ่าตายงั้นเหรอ เมื่อคืนข้าได้รับคำสั่งให้ไปจัดการโจรที่นอกเมือง ไม่คาดคิดเขาถูกชายคนนี้ขัดขวางระหว่างทาง เขาอ้างว่าเป็นคนของตระกูลวู่และมาเพื่อแก้แค้น ดังนั้นที่ข้าสังหารเขานั้นถือว่าไม่มีความผิด ต้องการทวงความยุติธรรมให้ข้าใช่หรือไม่ เจ้าจะถามคำถามที่รู้คำตอบอยู่แล้วทำไม ฝ่าบาทโปรดทวงความเป็นธรรมให้ข้าด้วย ซูเป้ยเจ้า อะไรที่ข้าบอกว่าเขามาจากตระกูลวู่นั้นข้าพูดผิดเหรอ ท่านมีข้อสงสัยหรือไม่ มิฉะนั้นขอให้ซื่อเถียนเจี้ยนค้นหาวิญญาณและระบุมัน หากเขาไม่ใช่คนของตระกูลวู่ข้ายอมทำตามที่ท่านต้องการเลย นี่เจ้า หรือว่าเป็นคนของตระกูลวู่จริงๆ หุบปาก เจ้าอยู่ต่อหน้าราชินีไม่เห็นเหรอ ต้องการความเป็นธรรมยังไง จริงๆแล้วความแค้นของตระกูลวู่และข้าเกิดจากการที่ข้าสังหารอู้ซีไป ให้ลุงอุกัวและข้าจะลงนามให้สัญญาความเป็นความตาย ตอนนี้และปล่อยความแค้นลงในสังเวียน ราชินีคำขอนี้เป็นไปได้หรือไม่ ซูเปยหลางบ้าไปแล้วเหรอ เขาอยู่แค่ระดับ8ต้องการจะท้าทายระดับ5เขาลนหาที่ตายชัดๆแค่อูเสิงซีสะบัดมือเขาก็ตายแล้วมั้ง หากฝ่าบาทไม่มีข้อโต้แย้งมาลงนามกันตอนนี้เลย ผู้ชายคนนี้เต็มไปด้วยกลอุบายมากมายข้าต้องมีแผนสำรอง จะเซ็นหรือไม่ถ้าท่านเซ็นท่านก็สามารถฆ่าข้าได้อย่างเปิดเผยทำไมข้าต้องเซ็นสัญญาไร้สาระนี้กับเจ้าด้วย โง่เง่าสิ้นดีมันแค่ต้องการทำให้เจ้ากลัว ลุงกัวข้าให้โอกาสท่านแล้วแต่ท่านไม่ได้ใช้มันเองนะ ท่านไม่กล้าที่จะให้ความยุติธรรมกับข้าใช่ไหม นี่เจ้าข้าไม่อยากรังแกคนที่อ่อนแอกว่า ได้แล้วข้าจะให้ความยุติธรรมกับเจ้าตามข้ามาสิขอบคุณราชินี ผู้ชายคนนี้เป็นคนของจินซวงที่ห้า หากเธอใช้ประโยชน์จากสถานการณ์นี้ความสมดุลปัจจุบันอาจเสียหายได้ ความยุติธรรมที่เด็กคนนี้ต้องการนั้นไม่มีอะไรมากไปกว่าการชดเชยในเวลานี้ข้าไม่สามารถทำอะไรได้ ผู้ชายคนนี้กล้ามากที่มาทำตัวแบบนี้ในเมือง เจ้าคิดว่าราชินีจะฆ่าเขาโดยตรงไหม ไม่น่าแปลกใจที่หญิงคนโตให้ความสำคัญกับเขามาก เมื่อ10 ปีที่แล้วเจ้าหญิงคนโตก็เป็นแบบนี้ตอนที่นางเข้ามาในวังครั้งแรก และนางก่อสร้างกระแส นับตั้งแต่นั้นข้าคิดว่าเด็กนี้เหมือนนางมาก พระราชวังราชินี ขอบคุณราชินีที่จะให้ความเป็นธรรมกับข้า พูดสิ่งที่เจ้าต้องการมา วังแห่งนี้จะตอบสนองความต้องการของเจ้าเป็นการชดเชย ข้าต้องการแก่นแท้เลือดของสัตว์อสูรระดับ3 5 ขวด งาแดง1แท่พิเศษของซาลาแมนเดอร์ และยาเม็ดจิวจูหลิงเฉิน10 เม็ด ในเมื่อราชินีเป็นคนบอกข้า ข้าก็ขอไม่เกรงใจ ไอ้สารเลวกล้าดียังไงมาขอมากขนาดนี้ เจ้าข้าปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่ของตระกูลวู่และข้ายังต้องชดเชยสมบัติการขัดเกลาร่างกายให้กับเจ้าอีกเหรอ ใหญ่โตเลยสินะ ข้าเปิดปากเพราะข้าคิดว่าข้าไม่ได้ทำอย่างนั้นจริงๆ คิดว่าข้าจะไม่กล้าที่จะฆ่าเจ้าเหรอ ราชินีถ้าท่านทำเช่นนี้แล้วประชาชนทั่วไปจะยังเชื่อมั่นท่านอีกเหรอ พวกเจ้าทุกคนต้องการจะฆ่าข้าแล้วข้าจะปล่อยพวกเจ้าไปง่ายๆได้ยังไง และข้าก็มีคนสนับสนุนด้วยดังนั้นข้าจึงไม่กลัวพวกเจ้า ยิ่งไปกว่านั้นราชินีองค์นี้ ยังหิวกระหายอำนาจและทะเยอทะยาน คนแบบนี้มักชอบทำสิ่งผิวเผินเพื่อผลประโยชน์ โอ้อายุยังน้อยก็โลภซะแล้ว ราชินีแม้แต่ไข่แก้วที่ไม่มีเจ้าของในตอนนั้นก็สามารถบอกลุงวูได้ว่าเป็นคนของตระกูลวู และสิ่งที่คนธรรมดาขอนั้นไม่มีค่าแล้วทำไมถึงมีเรื่องโลภขนาดนั้นล่ะ ยกเว้นแก่นแท้เลือดของสัตว์อสูรและสัตว์ร้ายสิ่งอื่นๆ ทั้งหมดที่เจ้าต้องการคือทรัพยากรการขัดเกลาร่างกายที่อยู่เหนือระดับพื้นดิน ไม่ใช่เพราะตระกูลวู่ก็จะไม่มีเรื่องนี้เกิดขึ้น ถ้าตระกูลวู่ไม่มีความสามารถต่อรองกับท่านข้าคงจะสังหารตระกูลวู่ของท่านทั้งหมด แค่นี้ใช่ไหม หากไม่มีสิ่งที่เจ้าต้องการอีกก็ไปได้แล้ว ขอบคุณราชินีที่ให้ความเป็นธรรมแก่ข้า กูลซู หวังเอ๋อคนที่ตระกูลวู่ส่งมานั้นเป็นปรมาจารย์ระดับ3เจ้าไม่ได้รับบาดเจ็บตรงไหนใช่ไหม หวังเอ๋อโปรดยับยั้งชั่งใจให้มากขึ้นในอนาคต กองกำลังที่อยู่เบื้องหลังตระกูลวู่นั้นซับซ้อนและยิ่งใหญ่นัก ราชินีทรงฝึกฝนลูกน้องมากมายอย่างลับๆท่านพ่อแล้วข้าจะไม่ถ่อมตัวต่อหน้าตระกูลวู่ แล้วข้าก็มีองค์หญิงใหญ่อีก หวังเอ๋อบอกความจริงกับแม่ของเจ้ามา เจ้าหญิงองค์ใหญ่จะไว้ใจได้จริงเหรอ ปรมาจารย์ระดับ3ตายได้อย่างไรจริงเหรอที่เจ้าหญิงใหญ่ได้จะเตรียมผู้พิทักษ์ไว้ให้เจ้าอย่างที่ทุกคนพูด ท่านแม่ไม่ต้องกังวล นี่แหละสิ่งที่ข้าต้องการ เหมือนตอนเช่ารถหรูเวลาไปรับสาวขึ้นรถ ไม่สำคัญว่าข้าจะมีเงินหรือไม่ตราบใดที่เธอคิดว่าข้ามีเงินก็พอ ตอนนี้ตระกูลวู่คิดว่าข้ามีคนคอยปกป้องพวกเขาคงจะไม่โจมตีข้าง่ายๆอีกแน่ นายน้อยมีคนของตระกูลวู่ต้องการพบท่าน ท่านพ่อท่านแม่ไม่ต้องกังวลตระกูลวู่ไม่กล้าทำอะไรข้าแน่ ซูเป้ยหลาง ราชินีให้ท่านส่งอะไรมาบ้างเหรอ ชายข้าตายได้อย่างไร เขาถูกฟ้าผ่าตาย ไร้สาระบอกมา ใครฆ่าพี่ชายข้า ผู้อาวุโสหากท่านไม่เชื่อข้าสามารถพาท่านไปดูได้ สารเลว แล้วของที่ราชินีให้เอามาให้ข้าล่ะ สารเลวข้าจะเอาคืนเจ้าเป็นร้อยเท่าแน่ แล้วเจ้าจะสามารถทำอะไรข้าได้ล่ะ ทั้งหมดนี้ล้วนเป็นสมบัติสำหรับการขัดเกลาร่างกายที่สามารถทำให้ข้าแข็งแกร่งขึ้นไปอีก ตอนนี้ข้าสามารถรู้ได้แล้วว่าพลังเทคนิคกลืนกินเลือดของข้านั้นทรงพลังเพียงใด ครึ่งเดือนต่อมา ซูเป้ยหลางกำลังฝึกวิชาชั่วร้ายอะไรหรือเปล่า ทำไมมีพลังงานชั่วร้ายลอยออกมา ว่ากันว่าซูเป้ยหลางได้สมบัติจากราชินีมาด้วย ตอนนี้เขาคงแข็งแกร่งมาก ไม่ว่าอัจฉริยะที่ไหนเมื่อเจอกับเขาก็ต้องคิดหนัก ซูเป้ยหลางเจ้าเป็นคนยังไงกันแน่ ทำไมไม่เหมือนที่ท่านพ่อบอกเลย เขาควรเป็นพวกเพลย์บอยซี่ แต่ทำไมเขามีความกล้าหาญและความสงบที่อธิบายไม่ได้ เจ้ามาทำอะไรที่นี่ ตั้งแต่ข้าย้ายมาอยู่ที่ตระกูลซู นี่เป็นครั้งแรกที่เขามาที่นี่ เป็นไปไม่ได้ว่าเขามาที่นี่เพื่อ หรือเจ้ามาเพื่อฆ่าข้า เหนื่อยไหมที่ต้องระวังข้าทุกวัน ไงเจ้าก็ต้องเป็นคนของข้า สารเลว แค่นี้นะ แทงแรงหน่อยสิ เกิดอะไรขึ้น ทำไมข้าแทงเขาไม่เข้า เจ้าทำอะไรอยู่ใส่พระเข้ามาด้วยสิ ทำไมพระที่ข้าใส่ลงไปถึงหายไป นี่มันเกิดอะไรขึ้น เจ้ากำลังเกาให้ข้าอยู่หรือไง เจ้าสารเลว ไปไปซะ แค่เนี้ยนะ จริงๆแล้วเขาแค่ทำให้ร่างกายแข็งแกร่งเท่านั้น เขาไม่ได้ใช้พลังที่แท้จริงด้วยซ้ำ ทำไมเขาถึงแข็งแกร่งขนาดนี้ รายการซิงหยุนเทียนเจียวจะเริ่มแล้ว ดูเหมือนว่าการฝึกฝนครึ่งเดือนของข้าจะให้ผลลัพธ์ที่ดี ก่อนที่จะไปแข่งขันศิลปะการต่อสู้ข้าต้องไปรับของขวัญจากองค์หญิงก่อน ท่านซูจะเป็นเกียรติของข้าไหมที่จะเชิญท่านมาดื่ม จี้อูเต้าลูกชายคนโตของจักรพรรดิแห่งราชวงศ์ ต้าเฉียน ทุกวันนี้ในเมืองหลวงไม่มีใครไม่รู้จักท่าน ข้ารู้สึกละอายใจตัวเองดังนั้นข้าจึงทำได้เพียง เริ่มทำความรู้จักกับท่านเท่านั้น บาทท่านพูดเกินไป ไหนเล่า ท่านซูได้ตั้งคำถามต่อภรรยาของตระกูลวู่ที่แย่งชิงอำนาจอย่างเปิดเผยด้วยความกล้าหาญเช่นนี้ พยายามจะพูดอะไรกันแน่ โดยเฉพาะพวกตระกูลวู่ ผู้หิวโหยอำนาจอย่างจิ้นซวงที่ห้าใช้ประโยชน์จากการเจ็บป่วยเล็กน้อยของพ่อเขา เริ่มสร้างปัญหาให้กับต้าเฉียน ป่วยเล็กน้อยงั้นเหรอ มันเป็นเพียงเจตนาแอบแฝง ฝ่าบาทท่านต้องการอะไรกันแน่ แค่ต้องการเจ้ามาเป็นลูกน้อง ปรากฏว่าเขาต้องการให้ข้าหักหลังองค์หญิงสินะ เขาทำหน้าพอใจมากหวังว่ามันจะสำเร็จ ขอบพระคุณในความมีน้ำใจของฝ่าบาทแล้วฝ่าบาทสามารถมอบ ต้นบัวซีเซียเหรียญ7ต้นให้ข้าน้อยได้ไหมซีเซียเหรียญเป็นสมบัติระดับสวรรค์มันเป็นเรื่องยากสำหรับข้า ยาก ท่านไม่สามารถมอบสมบัติสวรรค์ให้ข้าได้แล้วจะให้ข้าติดตามท่านหรือ ถ้าเจ้าไม่ติดตามข้าเจ้าก็ต้องเป็นศัตรูกับข้า ได้ฝ่าบาท ได้ข้าอยากจะรู้นักว่าจินซวงที่ห้าจะปกป้องเจ้าได้ตลอดไหม ฝ่าบาทท่านไม่ต้องห่วง จักรพรรดิมีโอรสเช่นนี้ไม่น่าแปลกใจที่อำนาจของจักรพรรดิถึงได้เสื่อมถอยลงคฤหาสน์องค์หญิงใหญ่ นี่นางเป็นตัวร้ายจริงๆเหรอทำไมนางถึงยิ้มสวยมาก เจ้ามาทำอะไรที่นี่อีกแล้วคราวนี้เจ้าต้องการอะไรอีกล่ะฝ่าบาทคราวนี้ข้าไม่ได้มาขออะไรแต่ข้ามีของมาให้ท่าน